โอเค ทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกทุกคน ตอนนี้บ่าวเพลินก็กลับคืนมาเฮือนแล้วหลังจากที่ไปเที่ยวสวนสัตว์มา ก็มีแขกมายามพี่น้องบ่าวเพลินก็ บอกให้น้องฟาร์มน้องมากินงานปาดหมูไปให้แล้วเอาน้ำไปเสิร์ฟแล้ว ของหวานไปเสิร์ฟแล้วบัดนี้เฮาสินึ่งข้าวพี่น้องนึ่งข้าวนึ่งแล้วข้าวนึ่งแล้วบัดนี้เฮาสิตำบักถั่วบัดนี้ตำบักถั่วแล้วบ่าวเพลินก็เลยสิมาเก็บ มากเอ่อมักนาว เฮาเซตอันหน้าที่อันรับผิดรับอัน ต้อนรับ อันแขกหรือว่าหมู่คู่ของอันพ่อกล้อง เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเก็บมัก นาวเอาไปตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยตำบักถั่วตำบักถั่วกินกับปิ้งไก่ ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ <laughs> ซอยพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็ปบไปปบมาตาอีตวนมาเพิ่น อยู่คนเดียว โอเค อันนี้ก็คือ มักนาว ตำบักถั่วที่พ่อเพิ่นไปเก็บบักถั่วมาให้อ่ะ มาเพิ่นตำบักถั่วตำบักถั่วกินกับปิ้งไก่เมื่อยเก้งเสียอย่างสิทอดไข่บะ
ล้างหม้อ ล้างไว้
เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นคนตำพี่น้อง
อันนั้นนะเราต้องอุ่น อันนั้นเราต้องอุ่นเนาะ
อืม
อุ่นเครื่อง
เดี๋ยวเพิ่นสิตำบักหุ่งก่อนตำบักถั่วก่อนบัดนี้ ตำบักหุ่งเอ้ยตำบักถั่วพี่น้องว่าเพิ่นลงตลอดตำบักถั่วแซ่บๆปั่นนั่นพ่อกล้องกินก่อนบัดนี้ ประเด็นคือปลาแดกเพิ่นมีบ่เนาะปลาแดก ปลาแดกมีบ่มีเนาะ
มีปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเอง
อืมปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเอง มาโอเคเดี๋ยวเราสิตำบักเผ็ดตำเครื่อง ไว้แล้วก็ถ้าข้าวสุกแล้วก็เอามายวกเลยบัดนี้
กาแล้ว
กินโลดแหละ
ใส่กระเทียมลงไปใส่พริกลงไป
จะเพื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่แม่น้ำนะ
ก็แม่น้ำเจ้าพระยาล่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่อยู่กรุงเทพพุ่น ใส่ผงชูรส หรือว่าผง
ใหญ่กว่าน้ำโขงเหรอ
ผงนัวน้ำน้ำผงง่ายกว่า
เนี่ย น้ำโขงใหญ่กว่า
บ่เฮ็ดเค็มได้อ้าย
บ่เค็ม บ่เพิ่นเฮ็ดกินบ่เคยเค็ม
พ่อกองเลาก็กินบ่เค็มเดะ ตามที่กินนำว่า
อัน ปลาแดกแม่นตัวใดปลาแดกแม่นตัวนี้
ดมเบิ่ง
แม่นบ่
ดมเบิ่ง
เที่ยวเมืองไทยใช้บางจาก
ใครจะเอาอยู่ลุ่มเลย
อืมเอาอยู่ใส่
อยู่กระติกนะ
แม่นปะ
ก็แม่นปลาแดกแหละตัวอ้ายไข่หั่นได้กินอยู่
ใส่ไอ้ขอบ่วงขอจองดูไม่กิน
นี่บ่วงอยู่หม้อนี่ นี่เฮาแกงเห็ดมื้อเช้าละหั่น
โอ้นี่ก็เป็นปลาแดกนี่นี่ดิปลาแดก มีอันตองบ่เนาะอันตองก็มีอยู่นี่ อันตองปลาแดก คาดว่าปลาแดกนี่น่าจะบ่เค็มเนาะ หวังว่า ชิมก่อนละกัน บ่เค็มอีหลี เฮาสิใส่อันพอดีแต่พอประมาณถ้ามันบ่พอเฮาก็เติมเกลือหรือว่าน้ำตาเอ้ยน้ำปลาแทนพี่น้อง เอาแต่ปลาแดกล้วนๆเลยครับบ่ได้ บักนาวเฮาเดี๋ยว
อ้ายเก็บมาแล้ววางใส่บ่ฮู้
บักนาวเฮาวางอยู่แถวนี้
ไม่กิ้ง
นี่บักนาว ไหน
ในกิ้งแม่นเจ้าหญิงจอมแก่นแต่ไม่กิ้งแม่นเจ้าหญิงกินเยอะ <laughs> เจ้าหญิงกินเยอะแต่ไม่อ้วน
อย่างนี้แหละจึงกินได้
อันนี้เป็นฉายา เจ้าชาย <laughs> บ่แม่นเจ้าชายกบเด้ <laughs> ฉายาหยังไปเพิ่นอยากได้ฉายาหยัง
โอเค น้ำตาลเด้
พวกเจ้าเฮ็ดหยังกินล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังกินล่ะ
ตำ
ตำมักทั่ว
ตำมักถั่วกับปิ้งไก่
โอ้ ตำบักถั่วติ
ตำมักทั่วกับปิ้งไก่สุดยอดเลย
ยูเข้ายูเข้า โอเค
อ๋อ
<laughs> อันนี้มันหยังเนาะบ่มีหยัง จางพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ปลาแดกมันบ่เค็ม ได้แล้ว นี่เลยโอ้โห เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
ลืมบ่จักบ่จำแฮงทักมาใส่จานแล้วลูก น้ำลายไหลแล้ว
เอาให้หมดเลย โอเค ที่เหลือล่าง โอเค เรียบร้อยเราก็แบ่งไปฝั่งนั้น ไปทางแขกพูดแล้วก็ฝั่งนี้เรากินพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันเด้อ
โอ้โหปลาติทู
แซ่บตำบักถั่ว แกงปีกไก่ใส่อัน หัวปี อันนี้แกงเอ่อเห็ดละโงก ทอดไข่ ปิ้งปลาแดกแล้วก็แหนม แหนมเนื้อ
น้องหมูปิ้ง
อะไรก็เมื่อยกิ้ง แล้วก็ปิ้งไก่พี่น้อง แล้วก็สาวฟาร์มเหือแตกเหือแตน
มาเด้อทุกคนกินข้าวกับเต้าฟาร์มนะครับน้องไมกิ้งมีไอเฟิร์นนำกินข้าวสวยข้าวเที่ยงนะ
มามากินข้าวหลังจากที่เราไปเบิ่งสัตว์เบิ่งสัตว์สาวาสิ่งแล้วก็มา มากินข้าวอยู่บ้านพี่น้องกินข้าวอยู่เฮือนแซ่บมากเลย เป็นน้ำเหี่ยวพอบเบิ่งทรง
เสียดายอ่ะบ่แซ่บบ่แซ่บเลย
โอ้บ่แซ่บเลยว่าซั่นแม่นหยังก็บ่เหลือปานนั้นบอกว่าบ่แซ่บ
บ่แซ่บเลย
แนวนั้นก็ยังเว้า <laughs>
ปลาแดก
บ่แซ่บเลยว่าซั่นเจริญอาหารขนาดเลยพี่น้องสาวฟาร์ม
เต้าฟาร์มบ่ยอกเลยเมื่อกี้นี่นะ
เบิ่งจากหุ่นเบิ่งจากห้อยก็รู้แล้วว่า
ติด ติดตลกไล่โพดเนาะแสบแสบขนาดเลยพี่น้องกินข้าวหมดแอบนึงมัน
ทางนี้เด้แซ่บอยู่บ่โอ้บ่แซ่บให้มันฮู้ไปเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็หมดไก่ตัวหนึ่งเป็นตัวตำบักถั่วก็หมด
ปลาแดกก็หมดแกงเห็ดก็หมด
ใส่จอกโอ้โหพี่น้องบ่าวเพิ่นบ่ได้สอนหยังบ่าวเพิ่นสอนต้นบักทุเรียนเบิ่งนี่โอ้ของบ่าวเพิ่นได้ต้นส่ำนี้ก็คือสิดีเนาะบ่าวเพิ่นก็ปลูกไปห้าหกต้นพี่น้องถ้าได้ต้นส่ำนี้ดีแล้วบ่าวเพิ่นมาอ่านสวนหลังบ้านเราเห็น เห็นต้นบักทุเรียนโอ้ยอ่อนซ้อนเด้มึงต้นนี่ได้ต้นส่ำนี้ก็คือสิดี ดีขนาดเลยพี่น้องมื้อบ่าวเพิ่นเฮ็ดได้สิได้ต้นส่ำนี้ต้นมักทุเรียนบ่าวเพิ่นเป็นคนมักปลูกต้นไม้เด้นี่บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นซื้ออันโตติดตาบ่หรือว่าเอาในมันมาหว่านแล้วมันอันนี้ โอ้ยสอนเด้สอนต้นบักทุเรียนบ่าวเพิ่นสิบอกสาวฟาร์มมาเบิ่งก่อน บอกสาวฟาร์มบอกน้องเมกิ้งมาเบิ่งก่อน ต้นมะทุเรียน โอ้งามขนาดเลย นี่ ต้นซ้ำมัน เกือบซ้ำแขนบ่าวเพลินแล้วเนาะ อ่อนซอนเด้ อ่อนซอนต้นมะทุเรียนแน่มาไปเห็นคิดว่าต้นมากอัน น้ำนม บ่แม่นบ่แม่นต้นหมากน้ำนมต้นมะทุเรียนพี่น้องไก่ใบคล้ายๆกัน ส่วนเด้เนาะอย่างไรเมื่อตั้งไว้อยู่เฮือนเด้ ซ้ำนี่ <laughs> คักเลยแล้วนี่ สอนเครื่องปลูกของฝั่งพี่น้องผักเพลว ผักเพลวกับคุมางาม งามมากเลย อันนี้ก็เป็นหลังบ้านของพ่อเพื่อน ออกมาไม่เก่งเลยเล็กๆเล็กก่อน เราสิถอยบ่หรือว่าเราสิจอดฝั่งนั้น
เราสิอวย ประมาณนั้น
ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง <laughs> พาน้อง สาวๆไปเดินตลาดก่อนบัดนี้ เดินตลาดไปจ่ายตลาดพี่น้อง ทางนี้เข้าพี่ ไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาทโอ้ยอ่อนซ้อนเด้ บ่เพื่อบ้านเอาเพื่อนเด้ ไข่ไก่หน่วยละสิบบาทหน่วยละสิบห้าบาท บ้านบ่เพื่อน
ตำบลสะอาดอำเภอนาพองจังหวัดขอนแก่นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้เด้อสอบถามเพิ่มเติมโทร
จ่ายเงินสดเลย
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาท
จ้า
อยากกินบ่
เอามาครับเดี๋ยวลดให้
ปลาเผาตัวละจักบาทครับ
กระเพราอันนี้ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
เอาเอาร้อยเอาร้อยสามสิบตัวหนึ่ง ปลาเผา
ตัวไหนครับ ตัวไหนครับ
ได้มาแล้วกับข้าวเย็นวันนี้ ไป เอาผลไม้ โอเคน้องฟาร์ม น้องฟาร์มสนใจยำ ตำปูม้า
อันนี้ตีนไก่
เอาแปดสิบ ครับผมเอาแปดสิบ เอาอะไรบ้าง
สองอย่าง
เอาสองอย่าง
อันนี้ตีนไก่
เอาอัน เอาอันนี้ เอานี้กับตำปูม้า ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาเดียวกันครับ
โอเค
อันนี้เท่าไหร่
เอาเอาแปดสิบ
สองอย่างแปดสิบ
ครับผม
ถุงละแปดสิบ
อืม เป็นตากินขนาดเลยพี่น้อง น้ำจิ้มกับราดต่างหากเด้นี่โอ้อ่อนซ้อนบ้านเพิ่นพี่น้องบ้านเมืองเพิ่นอ่อนซ้อนเนาะของอยู่ของกินเบิดบ่ยากย่างเข้ามาตลาดก็เบิดแต่แนวสิกินจนบ่ฮู้ว่าแนวสิกินหยังนี่เลยบัวหิมะบ่เคยกินก็สิได้กินมื้อนี้ล่ะพี่น้องบัวหิมะเคยเห็นแต่ในอ่าในอัน Facebook ในอันนั้นเขาเจ้าขายเนาะมื้อนี้มาเห็นโอ้ได้เครื่องของหลากหลายหมดเงินไปเกือบพันสาวฟาร์มเฮ็ดล่ะมื้อนี้โอ้โหอร่อยไหมน้องฟาร์ม
อร่อย
เป็นยังไงบ้าง
เว้าภาษาไทยไม่ค่อยได้ อย่าเสียงดัง แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอเคสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเลยตอนนี้ว่าเพื่อนอยู่ที่อ่ะ
ยกมือนั่น
บ้านของอัน
เออ
บ้านของแม่
อันไม่
วงเดือน
แม่วงเดือนพี่น้อง
จิ้มยกมือจังสิเพราะว่าคนไทยเขาจะ
อยู่อันเขาอยู่หมู่บ้านไหนแม่
หมู่หมู่เก้าบ้านคำบง
หมู่เก้าบ้านคำบงเนาะ
จ้า
ตำบล
เพราะว่าคนไทยขันเฮ็ด
ตำบลสะอาด
ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพอง
จังสิเขาจะว่าว่าต้อง
น้ำพองจังหวัด
จังหวัดขอนแก่น
เด้อ
ขอนแก่น
พี่น้องแล้วก็มีแม่เพื่อนอันสีศรัทธาแล้วก็แม่เพื่อนแล้วก็มีแม่แล้วก็พร้อมด้วยอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนของแม่ศรัทธาต่อยอดบุญค้ำนำสู้เจ้าด้วยแม่เด้ออันนี้ก็เป็นเงินนั่นเงินที่แม่เพื่อนนั่นศรัทธามาแล้วก็ต่อยอดอัน
จ้า จ้าก็ ก็ร่วมๆกับเพื่อนกับเพื่อนๆน้องๆเออมีใจศรัทธาร่วมทำบุญนำ
บุญพระป้าพี่น้อง
หัดเว้าไว้บ่แม่นสิมีเที่ยนี่เที่ยเดียวเด้
เนาะ ก็ในหมู่บ้านคำบงนี่ล่ะ
เลย
ก็ร่วมใจศรัทธาสมทบทุนทำบุญทำบุญนี่ล่ะก็เป็นกองกฐินอนุโมทนาบุญสุคนแล้วก็ขอมอบให้ไอ้ลูกชาย
สมทบทุน เลย
ไอ้ชื่อว่าหยังก่อ
ซื้อเพิ่ม
ชื่อเพิ่น
กับนางฟาง
จ้าส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของแม่วงเดือนกับเพื่อนๆทุกคนนั่นล่ะ
กับเพื่อนๆ ทุกคนเลย
ก็ขออนุโมทนาบุญถวายทางวัดเด้อค่ะบ่ได้ไปงานหลายภารกิจเยอะแต่ก็อนุโมทนาบุญนำ
บ้านนี้บอกน้ำ
ก็
โอ
กัน
แรงใจแรงศรัทธานั่นล่ะแต่ก็มันงานหลายเนาะก็เอาซ้ำนี้ไปก่อนแถวไหนจังว่ากันเนาะจ้ะอนุโมทนาสาธุเด้อจ้ะสาธุสาธุ
น้ำกันว่า มาซ้ำใดก็ให้ขึ้นไปเป็นร้อยล้านพันล้าน
อาลูกรับน้ำกัน หนูรับน้ำกันเออรับน้ำกัน
เพิ่นท่านมา
โอเคป้าเพิ่นก็เอ่อ
เพิ่นท่านมา
อัน
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แม่วงเดือนเนาะแล้วก็บ่าวเพิ่นก็ท้ายที่สุดแล้วเพิ่นก็ขออวยพรให้แม่อายุมั่นขวัญยืนอายุวรรณะสุขะพลังแล้วก็ขอให้แม่
ทุกคนทุกคนเด้อบุญเด้อ
หมดทุกสุขสุขคนเลยที่ศรัทธามาแล้วก็ต่อยอดมาขอให้แม่บุญค้ำนำสู่เนาะเป็นบุญกุศลของแม่ในตอนนี้แล้วก็ในภายภาคหน้าขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องเอ้ยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเนาะ
ทุกคนทุกคนล่ะทุกคนมีน้ำใจใส่
หมดสุขสุคนเลยที่มีศรัทธารายชื่อศรัทธาก็ตามนี้เลยพี่น้อง
เออ
มีแม่แม่เซาเนาะ
แม่เศร้าฮ้อ
แม่เซาห่อห้าร้อยบาทแล้วก็แม่
คำบาง
คำบาง
เออบอกตาม
ลีซอย
ลี ลีซอยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็แม่สมพรแม่สมพรอย่างแม่
ขันโยธา
ขันโยธาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็แม่คำพรจำจำปาแดงสองร้อยบาท
จำปาแดงสองร้อยบาท
แล้วก็แม่เอี้ยงห้าร้อยบาทพี่น้อง
จ้า
แล้วก็แม่สุห้าร้อยบาทแล้วก็
แม่วงเดือนอาเซน
แม่วงเดือนหนึ่งพัน อาเซนหนึ่งพันบาทเนาะ
อืม
แล้วก็มีเอ่ออันนี้เป็น
ไอ้ นางเอก
มีเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องสองถุง
อืม
แล้วก็พร้อมด้วยเงินแม่นบ่แม่
จ้าเงินหนึ่งร้อยบาทจ้า
หนึ่งร้อยบาท มีเสื้อผ้าบ่เพิ่นเสื้อผ้าบ่เพิ่นก็เสียได้เอาไปแจกจ่ายชาวบ้านของหมู่บ้านนั่นแหละพี่น้องหลากหลายเลยเพิ่นเห็นแล้วสองถุงบักใหญ่ๆแล้วก็มีพ่อนนท์
อืม จ้า กับ เออกับพอนน หนึ่งร้อยบาท
พ่อทนบ่แม่
เออพอทนพอทน
พ่อทนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็รวมก็เป็น สามพันหกร้อย บาท
สามพันหกร้อยบาท
สามพันหกร้อยบาทพี่น้อง
ตอนหลังก็เก็บเอาอันกระดาษนี่ก็เก็บน้ำไปแต่ไปเพิ่น
อ่า
รายชื่อบ่เพิ่นก็อันนี้เลย
ไป คุณละกันร่วมมันยอดเงินสิได้เท่าใดในอัน
รวมแล้วเป็น รวมแล้วเป็น
สอง
บ้าน
สามพันหก
อันในว่าผู้เฮาไปในบ้านทำบุญรวบรวมเท่าใดเท่าใดเป็นหมื่นเจ็ดพันแปดพันไปก็ไปออกคลิปพุ่นละ
สิบสาม สี่ห้าหกโอเคทั้งหมดเป็นสามพัน
เปิด
หกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็รายชื่อนี้บ่เพิ่นสิขอเอาเมื่อนำได้ไหมเด้อลูกสิขอเมื่อนำแล้วก็สิไปให้ให้อันทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่นให้พร
จ้าจ้า
อืม
ให้แล้วก็ให้ทางครูบาหลวงพ่อหลวงตาเพิ่นญาติน้ำให้พร
จ้า จ้า
ให้เป็นบุญกุศลของทางแม่นี่ของทางอันพ่อแม่พี่น้องที่ว่าตามรายชื่อตามนี้เลยพี่น้องบ่เพิ่นก็พออ่านได้อยู่บ่เพิ่นก็เคยมาอยู่เมืองไทยสิบกว่าปีพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือปู่ของบ่เพิ่นก็เป็นคนไทยบ่เพิ่นก็มีสายเลือดของฝั่งทางฝั่งไทยที่กันลาวไทยอันเดียวกันพี่น้องฮักแพงแบ่งปันกันเนาะฮีตคองประเพณีวัฒนธรรมอันเดียวกันหมดเลยกท้ายที่สุดนี่บ่เพิ่นก็สิขอขอบมกขอบใจอันพ่อขอบใจแม่เด้อบ่เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึง
จ้าสาธุสาธุสาธุ
บุญค้ำนำสู่ย้อนบุญพลาเฮ็ดให้เฮาได้มาเจอกันในมื้อนี้พี่น้อง
จ้า จังว่าเนาะว่าเป็นเรื่องบังเอิญได้ได้ทำบุญร่วมกัน
บ่เพิ่นก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาอยู่ในจุดๆนี้เนาะบ่เพิ่นก็เป็นสะพานบุญแล้วก็เป็นนั่นผู้ส่งมอบแล้วก็ผู้ส่งต่อแบบนี้ก็คือนำบุญกุศลนี้ขอให้เกิดแก่แด่ทุกๆท่านเลยพี่น้อง
กับ ร่วมกับ กับ กับกับผ้าสามถุงนะไปเบิ่งผ้าเด้อไปเบิ่งผ้าเด้อ
โอเค
คันนั้น
ไปหิวมาไปไปหิวมาตั้งนี่
คันนั้นได้ไปเอฟซีขอนแก่นแม่นบ่กัดสิได้เพิ่มกันไปเพิ่มน้ำสาวหน่อย
เออไปไปหิวผ้ามา อันนี้ล่ะเออ
อันนี้อันนี้ก็เครื่องของที่อันที่อันนี้ของแม่ตรงนี้เป็นของแม่ป่ะแม่
เออนั่งเออของแม่สองนี่ของลูกสาวไอ้นางสาวเอมีใจศรัทธาอยากเออบริจาคล่ะก็อยากไปให้พวกเนาะ
อ๋อ อ๋อ เสื้อผ้า
ก็จะคือเขาบอกเขียนเด้
ก็ก็เป็นผ้ามือสองล่ะจ้าแต่ก็ก็ดี
ได้เศร้าห้องได้เศร้าห้องเก็บนี่เขากลับขึ้นมาเอาสองพัน
เออ เป็นผ้ามือสอง
อยู่ติดมืออยู่ติดมือเลยเจ้าของเอาของ
ขอบมกขอบใจแม่หลายๆเด้ อ
จ้านั่นล่ะ
ไว้
แต่ถ้าแม่บ่เอาไปทั้งดอยทั้งเอ่อทั้งจังหวัดตากสิหลายเพราะว่าปีกายแม่เอาไปหลาย มันเลยปีนี้บ่หลาย
ขนาดมาซ้ำนี่กับซ้ำนี่ละอันอยู่ตัวสิมา
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นเราเพิ่นก็ต้องขอขอบใจอ่ะพ่อกล้องขอบใจเด้อพ่อเด้อที่ฮักแพงแล้วก็เอ็นดูเนาะเอ็นดูลูกกับเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อฮักแม่แพงกับเพิ่นก็ต้องขอขอบมกขอบใจหลายๆที่พ่อเพิ่นก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะบ่เพิ่นก็ได้มาแบบนี้แล้วก็เพิ่นก็จักมาอีก แล้วก็ขอบใจแม่อัน
จ้าจ้า แม่วงเดือนครับ
แม่วงเดือนเนาะแม่เดือน
จ้า
ที่ให้การต้อนรับลูกเป็นอย่างดีเลยไปรับลูกเมื่อวานนี้ก็ลงทอกลงทางตะพื้ตะพื้เลย
จ้ายินดีก็เออก็อยาก จ้า
เดินทางบ่แม่นใกล้ๆพี่น้องสี่ห้าหกสี่ห้าร้อยกิโลบ่แม่
หิวหิวเขาก็ไม่ได้กิน
ท ทางวันเมื่อวานนี่ไปสามร้อยกลับสี่ร้อย
หิวข้าวก็บ่ได้กิน ไปหาไปรับ ไปรับเอาลูกนี่พี่น้องเอ้ยบ่เพิ่นก็
หิวเขาก็ไม่ได้กิน
บ่เพิ่นก็เกรงใจแล้วก็
ก็ ก็ยอมเหนื่อยก็เออยอมเหนื่อย
ซาบซึ้งเกรงใจนำแม่
บอก
ทำบุญเนาะ
เพราะว่าแม่ก็ไปรับ
แล้วแม่ คนที่ขับรถเจ็ดสิบเอ็ด
สาธุ
ด้วยความฮักความแพงพี่น้องเอ้ยบ่เพิ่นขอขอบคุณ
ปี
สาธุ
ขอบใจแม่หลายๆเด้อ
เพื่อน
สาธุ
ขอบใจ
คน
จ้า
พ่อหลายๆ
ที่ขับรถเจ็ดโอ้เจ็ดสิบเอ็ดปี
จ้า
คนที่ขับรถหันเจ็ดสิบเอ็ดปีพี่น้องเบิ่งคนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปียังแข็งเหือแข็งแรงขอให้พ่ออันแข็งเหือแข็งแรงไปตลอดเด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานไป
สมพรปาก
แล้วก็เป็นที่พึ่งที่พาอาศัยของลูกของหลานแล้วก็เป็นคน เป็นแบบว่าช่วยเหลือสังคมหลายพ่อเพิ่นช่วยเหลือหลายเด้
ลูกๆก็น่ารักทุกคนลูกๆอืม
ขอให้บุญ ขอให้บุญค้ำนำสู่พ่อเนาะที่เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้อันเตรียมตัวอำลาพระเจ้าแล้วก็สิได้เอาเครื่องของไปใส่รถแล้วก็มื้ออื่นเช้าเราก็สิได้เดินทางแต่เช้าแม่นบ่พ่อ
ตอนก็ตีห้า
เดินทางตั้งแต่ตีห้าพี่น้องเอ้ยเดินทาง
จังว่าล่ะให้ได้มาเออตาเตรียมไว้มื้อเช้าเดินทางแต่เช้าย้านบ่ทัน
เครื่องของนี่ก็สิเอาไปใส่รถไว้ เนาะเอาไปเฮาเมือเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อเอาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสบายดี
จะไปไปกินข้าวไปโชคดีลูกนะเดินทางปลอดภัยเพื่อตื่นบ่ทันก็ให้เดินทางปลอดภัย
โดยอยู่ดีมีแฮง
ถือ
โดย
แคล้วคลาดอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
เอาถือเอาบัด
โดยโอเค
เดี๋ยวมีโอกาสก็จังเจอกันลูก
ไม้กิ้งถือถุงหนึ่งไปบัด
ไป
มาซ้ำนี่แต่ไม่คนต้อนรับซ้ำนี่ก็จะเป็นเจ็ดมือแปดมือ
อืม
รับรองมาป่าน
เอาโทรศัพท์เจ้าแม่กี้
เอา อันเขาบอกเตียงมายุ
เราโทรศัพท์กับของลูก
อันมายุอันสิบมือได้สามพันรถไหนมา
ของฝากของต้อนพี่น้องเอาไป ของฝากของตอนนะเดี๋ยวจะฟังกับสิเว้าเสียงปกติของฝากของตอนจากทางฝั่งนี้เนาะเพิ่นให้เอาไปแจกจะยายเนาะแจกยายคนในหมู่บ้านก็นี่เลยได้มาสามถุงบักใหญ่เลย มีแต่คนฮักคนแพงเนาะสาวฟาร์มกะ บักหายังสาวฟาร์มสาวฟาร์มกะบ่มีหยังเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณหรือว่าขอบใจหลายๆเนาะที่ฮักที่แพงกันแล้วก็มีของตอนของฝากจากสาวฟาร์มเนาะพี่น้อง ก็หนักเลย ทั้งอุ้มทั้งเป้ทั้งแบก นี่เลย พี่น้อง สาวฟาร์มกะ ลองกินบัวหิมะครั้งแรกเลยนี่ เห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะ มื้อนี้กะมีโอกาสดีได้มา ที่เมืองไทยแล้วกะ เขาเจ้าก็มาเปิดตลาดนัด สาวฟาร์มซื้อเนาะนี่สองหัวนี่กะซาวบาท กิโลหนึ่งสองหัวนี่ พี่น้อง ครั้งแรกเลยเนาะตื่นเต้นขนาดเลยยังบ่ฮู้ว่า ยังบ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นแนวใดนี่ นี่เลย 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 ตัดเลยมันบ่ ตัดเลยเนาะพี่น้อง อืม หวานขนาดเลย รสชาติก็ คือกับมากมากยังมากอัน ที่มันคาวๆคือมากแอปเปิลเท่านั้นมันเป็นแมกยังลืมละ <laughs> ลืมชื่อแล้วเนาะรสชาติคือกันเลยพี่น้องตั้งแต่ว่า ตัวนี้สิ ออกสไตล์หวานกว่าหน่อยนึง
มักสาลี่
อืมมักสาลี่แม่นละ สไตล์คือกันเลย แต่ว่ากินบ่คือกัน แต่ว่ารสชาติกับการยำ <laughs> เวลาเรายำมันจะกรอบกรอบกรอบแล้วก็มีน้ำคือกันเลยพี่น้องแซ่บ คุ้มกับที่สาวฟาร์มอยากกินมาดนเนาะรอมาเกือบสองปี ตั้งแต่เห็นอยู่ในโทรศัพท์พุ่นเลยแล้วก็รอท้าจนนี่ได้มานี้เนาะแล้วก็ไปตลาดไปย่างตลาดเห็นก็เลยซื้อมากินพี่น้อง ทุกคนมาเด้อกินกับสาวฟาร์ม
พอบ่ได้ใช้เน็ตอยู่เฮียนพ่อ
เอาไว้
พ่อซื้อ
มีแต่โต๊ะ
โอ้โห
เอาให้ไอ้เพิ่นบ่
น้องไมกิ้งเลือกป่ะนี่ โอ้เป็นแต่ตัวงามๆเนาะ
บัดนี้จังเห็น จังเห็นพ่อนั่งแข้งขาอยู่มือ
ตัวนี้เอาใส่ ตัวนี้เอาใส่คืนให้เขา
แต่ว่าเห็นแป๊บเดียวแล้วก็ตัดไปแป๊บเดียว
เอาใส่คืนให้เขา
แม่มันนี่ มาแจ้ง
มันไม่ขึ้น
เมื่ออันนั้นไมกิ้งเลือกเลือกเลือกไปฝากไมเจี้ยเนี่ยเด้อ
ค่อยเอาไปบ่ได้นะ
ได้ อันนี้ไอ้สิพาเอาเมื่อ
ให้มันเกี้ย
พอย่างนี้
อืมบ่ได้ก็ต้องได้
พอมันก็เห็นอยู่
เอามาฝากหมู่ฝากอ้ายฝากน้อง
พ่อมันสิเขา
มีตัวงามๆนี่โอ้โหตัวนี้คือมันงามแท้ สีม่วงนี่
มันสิไกลกันกับตัว รถกับกันนั่น ก็จุ่มเล็กหน่อย
ตัวนี้มันก็คักอยู่ล่ะ
เอาเมื่อก็ ซักเติมไมกิ้งโอ้ยไอ้พับเอาจะพับ อืมสุดซนเผาเลยนี่
อัน
<laughs> งามงามงาม โอ้ได้เครื่องของเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องนี่เด้ เครื่องเสื้อผ้าหน้าแพร พ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาเนาะนี่น้องดีน้องอ่ะเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นดีใจขนาดเลย ได้เลือกของเพิ่นเลือกของตั้งแต่เสร็จละบ่เพิ่นไปล้างถ้วยล้างจานมาเห็นน้องเลือกของอยู่
เขาห้องนี่เขาถ่ายรูปแม่นบ่
อ๋ออ๋อสตูสตูถ่ายรูป
เออวันนี้เขาจะไปขึ้นโป๊ก
ด้วยเขาจะเอาไปเป็นโฆษณา
ก็เลยถามเขา
อืมเสื้อแบบเขาแสดงในหนัง
เขาเขาตัว
ในหนังช่องสามนะอเจ้านะ
เลยนุ่งใดกว่านั้น
ได้
ตัวใหญ่บ่
มันยืดก่อน
อันลองพึ่งมึงดู
บนใหญ่อะ
สาวฟาร์มนุ่งบ่ได้บ่
บ่ได้ติ
น้องเด็ก
แต่เกียนตั้งแต่สมัยแต่
อืม
ใส่คนจะชอบโตได้สองคน
มันสีนางหัวม่วนทหาร
นี่ โอ้เอามือฝากน้องเด้อ
หุบทหารอยู่
นี่ผู้หญิงนุ่งนี่ตัวนี้นี่เหมือนกิ่ง
เอวใหญ่ก็ยังบ่ได้
เอาเสือกดึงฮุบเอา
เอากางเกงในว่ามัน
ดึงบ่ได้อันนี้ไอ้ไอ้
โอ้หลายขนาดเลย
เขาหยิบตัว
แต่
เขาหยิบตัว
โอ้แม่นไปสั่งกันนี่สาวฟาร์มนุ่ง <laughs> เอามันนุ่งลงเบิ่งนุ่งได้แต่นี่บ่หัดวะ
น่าสิหัก
น่าสิหัด เอาส่งให้น้องซะ ให้น้องเอาซะให้น้องไม่เก่ง
ค่อยเอาแต่ค่อย
เขาบ่เอาเขาบ่เออผู้เอาดอกเอาไปฮอดบ้าน
อืมเอาเก็บไปเก็บไว้
ผู้เฒ่าเพิ่นยังมาก็ไปนั่ง